มันคือปลาอะไรอ่ะ รู้จักไหม
ก็ปลาที่เลี้ยงอยู่บ้านนั่นแหละ
ใช่เหรอ
อ่า ปลาเดียวกัน
มันคือปลาอะไรล่ะ
ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
มันไม่ใช่ปลาดุกนะอย่าว่าเหมือนปลาที่เลี้ยงบ้าน
ไม่ใช่ปลาดุก มันตอนเล็กๆมันก็คล้ายๆกับปลากด แต่มันตัวมันยาวกว่าปลากด
ผมไม่อยากจะคิดสภาพเลยทำไมเยอะขนาดเนี้ย ถ้าเกิดลงน้ำไปปลาจะไม่กินคนหรอ
ว้าวทำไมมันเยอะจัง
เยอะจังเลย
นี่นะครับ ใครอยากมาให้อาหารปลานะครับ ที่นี่คือ วัดไผ่ดำเจริญศุขครับ วันว่างๆนะครับ ทำบุญให้อาหารปลากันครับผม